You knew how you were going to die. If you knew how you were going to die, how would you live your life differently? How would you live your life differently?
เกม FPS ระดับ AAA สุดฮิตของอีกฟากหนึ่งของโลก ที่กล่าวแบบนั้นก็เพราะว่าชาวตะวันตกนั้นฮอตฮิตและ hype กับเกมนี้ซะเหลือเกิน ตรงกันข้ามกับคนของทางฝั่งเอเชียแบบหน้ามือหลังเท้าเลย แต่ขึ้นชื่อว่าเกม AAA มันก็น่าสนใจใช่ไหมครับ ประกอบกับความล้มเหลวของเกม AAA หลายภาคก่อนหน้านี้มันก็เลยเป็นโอกาสให้เราตัดสินใจ ลองหยิบเกมนี้มันมาลองด้วยความสงสัยใคร่รู้
But this wasn't.
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Halo Infinite Gamer Inside Review
You have one bullet against an entire army.
You are not the future.
Halo ภาคที่ 6 นั้นหรือว่า Halo Infinite เป็นเกมภาคต่อจากซีรีส์ Halo ที่มันมีมาอย่างยาวนาน พัฒนาโดยทีมงาน 343 Industry ภายใต้ Microsoft Studio โดย Engine ใหม่เอี่ยมอ่องที่ชื่อว่า Slipspace Engine โดยเป็นการเปิดให้เล่นฟรีสำหรับโหมด Multiplayer มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนปี 2021 ที่ผ่านมาแล้ว และมีการใส่โหมดเนื้อเรื่องเข้าไปในเดือนธันวาคมในภายหลัง โดยเป็นแบบต้องเสียตังค์ในการซื้อมาเล่นเฮีย <laughs> ราคาเอาเรื่องอยู่นะ <laughs> ตัวเกมลงให้กับเครื่อง Xbox One Xbox Series XS และ PC บนระบบ Steam และ Microsoft Store และด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมใหม่คอมพิวเตอร์ของทุกคนก็จะต้องพร้อมด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะงั้น Advice เป็นศูนย์จำหน่ายและบริการซ่อมสินค้า IT ทั้งโน้ตบุ๊ก PC คอมประกอบมอนิเตอร์ และสินค้า IT อื่นๆ ครบครัน และ Advice มีบริการ Smart Service สามารถซ่อม เคลม สินค้า IT โดยผู้เชี่ยวชาญแบบสบายๆ อยู่ที่ไหนก็สามารถไปใช้บริการได้ด้วยสาขาที่ครอบคลุมทั่วประเทศไทย รวมถึงประเทศเพื่อนบ้านอย่างสปป.ลาวอีกด้วย หรือใครจะสั่งผ่านออนไลน์ก็ได้ที่ www.advice.co.th กดเลยครับโปรโมชั่นเพียบ และสำหรับแฟนๆของ Gamer Inside สามารถใช้โค้ด GI77 เพื่อเป็นส่วนลดช็อปมาได้ตลอดเดือนมกราคมนี้ครับ นึกถึง IT นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อม ครบ จบ ในที่เดียว
Would you humor me?
ขออนุญาตออกตัวก่อนเลยกันครับว่าผมและเจ้ากล้องคนตัดก็คือคนเขียนรีวิวเกมนี้เนี่ยไม่เคยแตะซีรีส์เกมนี้มาก่อนเลยสักครั้ง เพราะฉะนั้นในการรีวิวครั้งนี้จะเป็นจากมุมมองของคนที่เพิ่งมาเล่นซีรีส์นี้เป็นครั้งแรกเลยครับ แต่เราก็มีการใส่ความเห็นจากแฟนๆเกมนี้ที่เราไปรวบรวมทั้งจากคนที่รู้จัก หรือจาก community ของแฟนๆซีรีส์เกมนี้อย่าง Discord ของ Halo Thailand Community มาให้ได้ฟังกันด้วยครับ จึงต้องขอขอบพระคุณจริงๆอีกทีหนึ่งครับ เนื้อเรื่องจะกล่าวถึง Master Chief ขุนศึกยอดมนุษย์ที่ตัวใหญ่กว่ามนุษย์แบบปกติมากๆ เพราะผ่านการดัดแปลงมาด้วยโปรเจกต์ Spartan โดยหน่วย United Nations Space Command ซึ่งในภาคนี้นั้นจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่ UNSC Infinity ถูกโจมตีโดยเหล่า The Banished กบฏที่แยกออกมาจาก The Covenant เผ่าพันธุ์ที่เป็นศัตรูกับเราในเวลานั้น โดยผู้นำคือ Atriox ซึ่ง Master Chief ของเราก็พลาดท่าถูกโจมตีจนสลบล่องลอยไปในอวกาศก่อนจะถูกช่วยโดยทหารคนหนึ่ง codename ว่า Echo 216 ก่อนที่ Master Chief จะพากลับมาที่ Zeta Halo ที่ปัจจุบันโดนพวก The Banished นั้นยึดครองเอาไว้หมดแล้ว ไม่ยึดครองโลกครับ Master Chief ต้องกลับไปทำหน้าที่ของตัวเอกนั่นเอง โดยไอ้หนุ่ม Echo 216 เนี่ยมันแค่ต้องการจะกลับบ้านเท่านั้นเอง
<laughs> Oh, solid ground. <sighs>
อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นแล้วว่าผมจะรีวิวในฐานะของคนที่ไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อนเลย ซึ่งผลที่ได้จากการสัมผัสในเรื่องเกมนี้จนจบ ว้าว งงครับ <laughs> งงแบบเชี่ยงงไปหมดเลย คือถ้าคนที่ไม่เคยสัมผัสซีรีส์เกมนี้มาก่อนเลยจะไม่เข้าใจอะไรของจักรวาลนี้เลยก็ว่าได้ แต่การเล่าและการดำเนินเรื่องจากที่ว่านั้นก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเค มีการเล่าเหตุเล่าผลต่างๆที่ควรจะต้องทำอย่างนั้น แต่เอาจริงๆผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีแหละครับ คือมันเป็นงี้อารมณ์เหมือนว่ามันมีภาพยนตร์เรื่องนึงมหากาพย์มันเกิดขึ้นมาแล้วมันมี6ภาค แล้วเรากระโดดข้ามมาดูภาค6เลยนั่นแหละครับ feel ประมาณนั้นเลย ทีนี้จะเป็นความเห็นของพวกเราอย่างเดียวก็ไม่ได้ ผมจึงขออนุญาตยกความเห็นจากแฟนๆของเกม Halo มาเทียบกันบ้าง โดยรวมจากการที่ไปสอบถามเหล่า community แห่งนี้ ด้วยส่วนรวมนั้นแฟนๆถือว่าค่อนข้างชอบกันเลยทีเดียว ได้เห็นตัวของชีฟที่มีความเป็นมนุษย์มากยิ่งขึ้น และเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆผ่าน Audio Log ที่หาเก็บได้ตามเกม การต่อสู้กับบอสแต่ละตัวก็จะมีความอิ่มเอิบกับเนื้อเรื่องอันมองข้ามไม่ได้ มีการพูดถึงตัวละครภาคเก่าๆบ้างเล็กน้อย แต่แฟนๆก็อุบมาอยู่ดีว่าบทของ UNSC เนี่ยมันน้อยเกินไปหน่อย โดยรวมแล้วสำหรับผมนั้นการเล่าเรื่องราวของเกมนั้นทำความเข้าใจคือมันต้องทำความเข้าใจระดับหนึ่งเลย แต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าต้องเข้าใจแบบภาพรวมของจักรวาลทั้งหมดเลย ซึ่งถ้าจะอินกับซีรีส์นี้จริงๆ ต้องเป็นแฟนที่ติดตามมาระดับหนึ่งแล้ว หรือไม่ก็เล่นภาคก่อนหน้านี้มาหลายภาคจริงๆ กระนั้นเกิดการบ่นในส่วนของการเล่าเรื่องในภาคนี้ คือมันมี plot hole บางๆ ที่ผู้ติดตามมาจะสัมผัสได้ในทันที แต่ก็คงไม่ต้องถามไอเนนที่เพิ่งเข้ามาสู่จักรวาลนี้แหละครับ พวกเราตาใสอยู่แล้ว พร้อมกับเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่าเกมมีความสั้นจนน่าติ และก็กลายเป็นสะเก็ดแผลที่ชัดเจน เมื่อเปรียบเทียบกับภาคเก่าๆอาจจะเป็นไปได้ว่า ตัวเกมอาจจะมีการอัปเดตแคมเปญที่จะเป็น upcoming content ในอนาคต และอีกอย่างหนึ่งเลยคือมันกลายเป็นมหากาพย์ไปแล้ว ถ้าไม่ได้ตามมาเลย งงแน่นอนครับตามที่กล่าวไปข้างต้น ตั้งแต่การปรากฏตัวของ The Banished ปริศนาของคอทาน่าการหายตัวไปของจุนกับรุกี้ และรายละเอียดยิบๆย่อยๆ อย่างไรก็ตามบ่นกันขนาดนี้แต่แฟนๆ ก็ยังคงรักและชอบเนื้อเรื่องอยู่ และให้คะแนนที่อยู่ในระดับที่เรียกว่าสูงกว่าเกณฑ์อย่างมาก แถมมีการป้ายยาครับว่าถ้าอ่านนิยายก็คงจะเพิ่มอรรถรสได้ดีระดับหนึ่งเลยทีเดียว ระบบการเล่นของเกมนี้ในส่วนของ Single Player นั้นจะเป็น FPS แบบ Open World ตามสไตล์เกม Open World สมัยนี้เลยครับ มี quest หลักให้ทำ มี quest ย่อยให้เป็นการไปตี Outpost ไปลอบสังหารศัตรูตัวสำคัญ ทำลาย Propaganda Tower ช่วยเหลือเหล่า UNSC หรือยึดฐานที่มั่นอย่าง FOB ซึ่งพวก FOB เนี่ยเมื่อยึดแล้วมันอารมณ์เหมือนกับเป็นการเปิด map ในเขตนั้นๆเลย โดยจะขึ้นเป็นจุดภารกิจย่อยต่างๆ ขึ้นมาโชว์ในเขตนั้นทั้งหมด และจุด FOB จะเป็นจุดที่สามารถเรียกอาวุธ และยานพาหนะมาได้อีกด้วย และเป็นจุด spawn ของเหล่า UNSC อีก ซึ่งอาวุธทหารและยานพาหนะแต่ละอันเนี่ยจะปลดล็อกผ่าน point ที่ชื่อว่า Valor ที่จะได้เป็นการจากการที่ไปตีพวก Outpost หรือช่วยทหารตาม map ต่างๆ ส่วนของที่ปลดล็อกนั้นก็สามารถเรียกได้ที่ฐาน FOB นั่นเอง แต่ระวังหล่นใส่หัวเพื่อนนะครับ จะ Valor เท่าไหร่จะปลดล็อกอะไรบ้างก็สามารถไปดูที่ผ่านหน้า FOB ได้เลย และที่ขาดไม่ได้สำหรับเกม Open World เลยก็คือการอัปเกรดใช่ไหมครับ โดยภาคนี้จะใช้ของที่ชื่อว่า Spartan Core ในการอัปเกรดความสามารถต่างๆ 5 แบบอย่างละ 5 ระดับด้วยกัน ซึ่งจะมีตั้งแต่ Grapple Shot Shield Core Thrust Sensor Drop Wall และ Thruster ซึ่งบางอันจะปลดล็อกหลังจากเล่นเนื้อเรื่องไปถึงจุดหนึ่ง ถามว่าพวกนี้มันน่าจะตามเก็บน่าสะสมแค่ไหนก็แล้วแต่คนจริงๆครับ ถ้าเป็นคนที่เล่น Open World และชอบแวะเป็นนิสัยอยู่แล้วก็ถือว่าค่อนข้างคุ้มค่าอยู่พอสมควร ตอนผมเล่นผมก็แวะกระจุยเลยครับ ลูกช่างแวะนะครับ เพื่อที่จะอัปเกรด Shield Core ให้เต็มแล้วก็ปลดล็อกรถถังเอาไปยิงชาวบ้านอย่างสนุกสนาน หรือจะพาเพื่อนๆทหารไปบุก Outpost ก็สนุกไปอีกแบบ ลืมบอกไปครับว่าไอ้พวกเพื่อนๆทหารพวกเราเนี่ย เมื่อเราวิ่งไปใกล้ๆสักคนหนึ่งเนี่ยมันจะวิ่งตามเรามาเองเลย โดยสังเกตได้จากการที่ว่ามีจุดขึ้นบนหัวและพูดอะไรสักอย่างออกมา แต่ก็มีบางอย่างที่ไม่รู้ว่าจะเป็นข้อดีหรือว่าข้อเสียดีนะครับ คือเกมนี้ไม่มีระบบเลเวลใส่เข้ามาเลย เพราะบางเกมถ้าใส่เข้ามาสายฟาร์มก็อาจจะต้องใช้เวลาฟาร์มของจน full level แล้วก็ค่อยไปลุย quest หลักได้อย่างสบายใจ แต่ในเกมนี้ไม่มีการใส่ระบบเลเวลมาทำให้สาย speedrun ก็สามารถยิงยาวเนื้อเรื่องรวดเดียวจบได้ โดยไม่สนใจของข้างทางเลยก็ได้ ทีนี้มาดูในส่วนของการ play กันบ้างครับ คือการ play ของเกมภาคนี้หลังจากที่ได้สัมผัสมารู้สึกได้ถึงความย้อนยุคของเกม FPS สมัยยุคบุกเบิกเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นการไม่มีการขึ้นศูนย์เหล็ก จะมีก็แต่เฉพาะปืนจะบางจำพวกอย่างเช่นแบบ Sniper Rifle เป็นต้น ซึ่งมันอาจจะดูไม่ค่อยมีอะไรมากใช่ไหมครับ แต่ตัวเกมมีการปรับทั้งเรื่องของศัตรูที่ทุกตัวสามารถฆ่าคุณได้แบบง่ายๆ ถ้าหากคุณพลาดหรือประมาท ยังไม่รวมถึงศัตรูบางตัวที่สามารถ one hit kill คุณได้อีกด้วย ขนาดผมอัพ shield core แบบสูงสุดแล้วยังรู้สึกว่าเกมนี้ในโหมดเนื้อเรื่องค่อนข้างเล่นได้ไม่ง่ายเลยทีเดียว คุณอาจจะหัวเราะในการตายซ้ำตายซากจากศัตรูตัวเดิมๆได้ในระดับ medium เท่านั้นก็ได้ แถมด้วยจำนวนกระสุนที่ <laughs> ให้มาแบบคือเข้าใจแล้วว่ามันคือ เพิ่งตกเพิ่งเข้ามาดาวดวงนี้จริงๆ คือมันน้อยมากๆเลย ในการตี outpost หรือผ่าน quest หนึ่งคุณแทบจะต้องคอยวิ่งหากระสุนหรือเปลี่ยนปืนอยู่ตลอดเวลาก็ว่าได้ ศัตรูบางตัวอาจจะต้องใช้อาวุธนี้จัดการศัตรูบางตัวใช้อาวุธนี้ยิงไม่เข้า ทำให้ก่อนจะบุกเข้าโจมตีศัตรูคุณอาจจะต้องวางแผนก่อนด้วยซ้ำว่าจะใช้อาวุธอะไร ในการเข้าไปลากหัวคมๆไม่งั้นคุณจะโดนลากหัวกลับมาแทน แต่อันนี้ผมแนะนำครับ ไปขโมยมอเตอร์ไซค์ไอ้คันสีแดงๆที่มันคันหน้าเป็นล้อเหล็กนะครับ บุกยิงเข้าไปเลยครับนั่นแหละ พลังชีวิตของตัวละครจะเป็นแบบเกราะและเลือด เมื่อเกราะแตกแล้วจะมีเลือดอีกหลอดหนึ่งอยู่ หากถูกยิงจนหมด จะเสียชีวิตทันที โดยทั้งเลือดและเกราะนั้นเมื่อเราไปหลบสักพักหนึ่งหรือไม่ได้รับ damage ก็จะเพิ่มขึ้นเองโดยอัตโนมัติ ส่วนทางด้านของ multiplayer นั้นการ play หรือทั่วไปอะไรพวกนี้มันก็เหมือนแบบเดียวกันกับ single player เลย แต่ผมรู้สึกว่าใน multiplayer นั้นมันค่อนข้างจะเล่นง่ายและ casual มากกว่าอย่างมาก ก็พอจะเข้าใจได้ครับว่าในโหมด multiplayer นั้น คนเล่นก็คนเล่นนั่นแหละครับ คนเจอคนนั่นแหละ และด้วยความที่ว่ามันเป็นเกมแบบ old school FPS เลยไม่จำเป็นจะต้องทำความเข้าใจอะไรมากอยู่แล้วด้วย แต่เหมือนกับว่ารูปแบบในการเล่นของเกมนั้น มันจะเน้นไปที่การยิงและทุบมากกว่ายิงซะด้วยซ้ำจากที่สังเกตมานะ และเสริมไปด้วยที่ว่าเหล่าระเบิดที่ปากันแบบเหมือนอันละบาท2บาทนะครับปาเป็นว่าเล่นเลย อาจจะเป็นรูปแบบการเล่นที่เป็นแบบนี้มาตลอดทุกภาคหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจ บางทีคุณอาจจะยิงจน magazine หมดไปแล้วยังไม่ตายเลยก็มีครับ โหมดการเล่นจะมีให้เลือกสรรเล่นกันมากมาย แต่หลักๆจะมี 2 โหมดใหญ่ๆก็คือ Arena Mode ที่จะให้ผู้เล่นฝั่งละ 4 คนสู้กันในแผนที่ขนาดเล็ก และ Big Team Battle Mode ที่จะใช้ผู้เล่นทั้งหมดฝั่งละ 12 คนต่อสู้กันในแผนที่ขนาดใหญ่ ไอ้ Big Team เนี่ยจะมีพวกยานพาหนะมาเกี่ยวข้องด้วย โหมดยิบย่อยข้างในก็จะเป็นแบบตามฉบับของเกมยิง multiplayer ทั่วไปที่พบเห็นได้เลยครับ อย่างโหมด Slayer หรือ Team Deathmatch Capture the Flag ยึดธง Stronghold ยึด 3 จุด หรือ Domination ที่หลายคนอาจจะคุ้นชื่อกัน หรือจะเป็น Fiesta ที่จะเป็นการสุ่มอาวุธให้กับทุกคนทุกครั้งที่เกิด และโหมดนี้ผมชอบเป็นพิเศษครับ Oddball โดยจะเป็นโหมดที่ทั้งสองฝ่ายนั้นจะต้องแย่งกันไป capture ไอหัวกะโหลกอันนี้ให้ได้ครับ ให้ได้ point ครบ 100 หรือมากกว่าฝั่งตรงข้ามนั่นเอง โดยในการ cap นั้นผู้เล่นจะต้องไปเก็บไอหัวกะโหลกนี้เข้ามา ซึ่งไอคนที่ถือขึ้นมาไว้นั้นจะเป็นแบบเหมือนถือไอเทมชิ้นหนึ่งเลย จะไม่สามารถยิงปืนหรือสู้กลับได้ ได้แต่วิ่งกระโดดไปอย่างเดียว ส่วนที่เหลือก็คือให้เพื่อนๆคอยป้องกันหรือไม่ก็ปาส่งให้เพื่อน ใครโหดพอก็เอากะโหลกไปทุบกะโหลกของศัตรูได้ ไอที่ชอบจริงๆ มันก็ไม่ใช่โหมดอย่างเดียวครับ ผมชอบเสียง announcer ของการบรรยายโหมดนี้มากเลยครับ ลองฟังดู
Round one. Hold on as long as possible to score. Ball incoming.
ผมก็ไม่รู้ว่ามันเป็น <laughs> มุกตลกที่จงใจใส่เข้ามาหรือเปล่า เพราะว่าบอลแบบบอลมันแปลว่าลูกอัณฑะได้ และไอ้บอลเนี่ยมันคือกระโหลกนะครับ แบบกระโหลกของนักผีเนี่ยแหละ หรือโหมด Capture the Flag ของ Big Team Battle Mode 12 ปะทะ 12 ที่ผมก็ชอบเหมือนกัน โดยจะต้องไปขโมยธงจากฝั่งศัตรูมาวางที่ฝั่งฐานเราให้ได้ และด้วยความที่ว่ามันเป็น map ขนาดใหญ่ก็คงจะได้เห็นป้อมปืน รถเครื่องบิน วิ่งไล่ยิงกันอย่างสนุกสนาน แถมยังมีโหมดอื่นๆอีกมากมายที่ปรับแต่งได้ใน Custom Game หรืออาจจะมี playlist แปลกๆโผล่มาให้เล่นกันก็ได้อย่าง Tactical Slayer ที่ผมลองได้ไปเล่นมาแล้ว มันก็เหมือน damage จะเกิดขึ้นที่หัวอย่างเดียวก็นั่นแหละครับ ลากหัวคมๆอย่างแท้จริง ซึ่งที่ต่างออกไปจากโหมด Multiplayer ของเกมนี้คือมันไม่มีเลเวลครับ คือมีก็จริงแต่ว่ามันเป็นแค่เลเวลของ Battle Pass ที่เอาไว้ปลดล็อกพวกของสวยงามเพียงเท่านั้น และระบบ Loadout ที่เกมนี้ก็ไม่มีเช่นกัน ในการเล่นทุกคนจะเริ่มต้นด้วยปืนแบบเดียวกันทั้งหมด ปืนจะมีให้เก็บตามส่วนต่างๆของ map แทน ซึ่งเอาตรงๆนะครับ ส่วนตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าเราจะต้องคอยจำว่าปืนนี้มัน drop อยู่ตรงไหนต้องวิ่งไปเก็บก่อนถึงจะเอามายิงได้ แต่ถ้ามองโลกในแง่ดีถือว่าเป็นการสู้ด้วยแบบ knowledge นะครับ ก็คือ กูรู้กูสู้กูเหนือกว่ามึงด้วยความรู้ประมาณนี้ ประมาณนั้นแบบถ้าหยาบๆก็รู้มากนะครับ โดยรวมแล้วผมว่าการ play และ gameplay ของ Halo Infinite นั้นเป็นแบบที่เข้าใจง่ายและไม่ยากจนเกินไป แต่ด้วยองค์ประกอบต่างๆของโหมด Single Player ที่ใส่เข้ามาเลยทำให้เกมเล่นยากขึ้นระดับหนึ่ง ต่างกันกับใน Multiplayer ที่ค่อนข้างจะมีความ casual และเล่นง่ายตามสไตล์เกมยิงทั่วๆไป แบบเล่นกับเพื่อนชิวๆก็ได้ครับ แต่เอาจริงๆ แล้วตัวเกมมันก็มีความเป็นเล่นกับเพื่อนอาศัยทีมเวิร์กอยู่ไกลๆ สืบทราบมาว่าจะมีการเพิ่มระบบการเล่นแบบ Co-op และ Forge เข้ามาในภายหลังอีกด้วย ทีนี้จากแฟนๆ ของซีรีส์เกม Halo มาครับ ที่แอบไปล้วงข้อมูลและก็ล้วงความเห็นกันมา ด้วยความที่ว่าเป็น Open World ตามที่บอกไปแล้ว คือเป็นการเปิดวิสัยทัศน์ของเกม Halo ใหม่เลยก็ว่าได้ เสน่ห์และความสนุกมันคงยังมีอยู่ แต่ด้วยความที่ว่ามันยกโละออกไปหมดเลย มันเลยไม่เหมือนเดิม แต่ที่น่าติเลยก็คือ Co-op ที่หายไปแทนที่จะอยู่ในเกมตั้งแต่แรก แล้วด้วยความที่ว่าตัวเกมมันเป็น Open World อาจจะขาดความต่อเนื่อง หรือทำให้ผู้เล่นวอกแวกไปทำอย่างอื่นมากกว่า หรืออาจจะเรียกได้ว่าได้อย่างเสียอย่างก็ว่าได้ครับ อย่างไรก็ตามนับว่าเป็นของเล่นใหม่แกะกล่องของ 343 ที่ได้ลองทำอะไรแปลกใหม่ดูบ้าง และได้รับเสียงตอบรับไปในด้านบวกของแฟนๆ โดยเฉพาะแฟนๆเดนตายที่พร้อมจะสู้ตายถวายหัวให้กับเกมซีรีส์นี้ สเปคขั้นต่ำของ Halo Infinite นั้นถือว่าไม่มากไม่น้อยจนเกินไป แต่นั่นเป็นเพียงแค่การเขียนหลอกตาหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ เพราะว่าความลื่นไหลของเกมนั้นบน Multiplayer กับ Single Player ค่อนข้างจะต่างกันพอสมควรเลย แต่มันก็พอเข้าใจได้ว่าใน Single Player นั้นมันเป็นการแบบ Open World โหลดนู่นโหลดนี่เข้ามาในฉากมากมาย แต่ถ้าจะให้เทียบจริงๆกับเกมของ Microsoft เหมือนกันอย่าง Forza Horizon 5 ผมกลับรู้สึกว่ามันทำออกมาได้ลื่นไหลและภาพสวยกว่าด้วยซ้ำหรืออาจจะต้องรอการอัพ patch มีแล้วก็มีการ Optimize ต่อไปยังไงก็ว่ากันไปครับ แต่โดยรวมแล้วภาพกราฟิกถือว่าสวยงามตามมาตรฐานของ Triple A เลยก็ว่าได้ แต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่าว้าวอะไรเป็นพิเศษอะไรขนาดนั้น จะมีก็แค่รู้สึกว่าสีหน้าการขยับของหน้าตัวละครเนี่ยมันอาจจะดูเยอะไปหน่อยแบบว่ามันเกินคนปกติครับ เหมือนแบบว่าลง mod facial 200% อะไรประมาณนี้ไม่รู้ดิ ในส่วนของพวกความรุนแรงอย่างพวกเลือดหรือร่างกายฉีกขาดนั้นในเกมใส่มาค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว เรียกได้ว่าสามารถเสพภาพได้ทุกเพศทุกวัย แต่บางทีผมก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมยิงเสื้อเกราะแล้วเลือดพุ่งออกมาแล้วก็เล็กๆน้อยๆก็เอานะครับจับจุดผิดปะเนี่ย ทางด้าน UI ของตัวเกมดูไม่ยากอะไรจนเกินไป เข้าใจง่ายว่ากดอะไรแล้วได้ผลเป็นอะไร แต่จะมีข้อติตรงนิดหนึ่งทีเดียวครับว่าผมไปเจอเมื่อกดแท็บกดดู map หรือว่าอัปเกรดอะไรพวกนี้เนี่ย เกมไม่หยุดตามไปด้วยนะ อาจจะหัวแตกได้ขณะที่กำลังดู map อยู่ โดยรวมทั้งหมดนั้นหลังจากที่ได้สัมผัส Halo Infinite มา ตัวเกมถือว่ามีเนื้อเรื่องที่ค่อนข้างไม่ friendly กับผู้เล่นใหม่ อาจจะทำให้งงกับจักรวาลได้ ระบบการเล่นที่เป็นแบบ Old School FPS ผสมผสานกับยุคใหม่ที่มีองค์ประกอบต่างๆ ที่ใส่เข้ามาในโหมดเนื้อเรื่องทำให้เกมยากขึ้น ต่างกันกับโหมด Multiplayer ที่แบบจะมีความเล่นชิลๆสบายๆกับเพื่อนได้ ยกเว้นว่าถ้าจะตั้งตีมา Competitive หรือว่ามาหัวร้อนด้วยกันก็อีกอย่างนะครับ และมาพร้อมกับกราฟิกที่สวยงามตามมาตรฐานของเกม Triple A ที่อาจจะต้องมีการ Optimize มากกว่านี้สักหน่อย เลยขออนุญาตถือวิสาสะให้คะแนนจาก Gamer Inside ไป 7 เต็ม 10 เท่านั้น แต่ผมยังขอย้ำนะครับว่าคะแนนที่ให้จากพวกเรานั้น คือคนที่ไม่เคยแตะซีรีส์นี้มาก่อนเลย ซึ่งหลังจากที่ไปถามเหล่าชาวคอมมูแฟนๆของเกม Halo นั้น หลายๆ คนให้คะแนนอยู่ที่ 8-9 เต็ม 10 กันทั้งนั้นเลย ทั้งนี้ความเห็นทั้งหมดในการรีวิวนี้เป็นแค่ความเห็นของพวกเราเพียงกลุ่มเดียว สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับการสัมผัสเกมนี้ว่าดีไม่ดี ไม่ใช่การดูรีวิวเสมอไปครับ ไปเล่นกันเองจะดีที่สุดแล้วมาแลกเปลี่ยนคอมเมนต์บอกเล่าประสบการณ์กับเกมนี้ที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับ ซึ่งผมการันตีได้เลยว่าเกมนี้มันจะคุ้มค่ากับการเล่นแน่นอน ทีนี้ถึงท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับ ใครอยากสนับสนุนพวกเราจริงๆ ก็สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิกได้ เราเพิ่มขั้นต่ำมาเพียงเดือนละ 20 บาทเท่านั้น แต่ถ้าใครอยากดูวิดีโอก่อนใครเพื่อนก็สามารถสมัครแบบ 50 บาทเข้ามาได้ครับ หรือจะสมัครมากกว่านั้นก็ไม่ว่ากันครับ รักเหมือนกัน สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราต่อไป รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะ สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยล่ะครับ เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าสำหรับครั้งนี้ สวัสดีครับ